ทุกคน วันนี้เราก็พบกับเป็นนางเงือก EP สองแต่ไม่ใช่แล้วเราเป็นขาขูดเลยทุกคน เพราะว่าเราต้องมาตัดผมพ่อ แล้วคุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำความสะอาดปัตเตอร์เลียนครับ
พอครั้งก่อนหนูงงมากเลยนะว่าทำไมตอนทำเสร็จเราไม่ทำความสะอาดเลยอะ
โอ้บางทีมันรีบครับ บางทีมันรีบมันมืดมันค่ำ
ไปตัดสินบอลแล้วต้องรีบไปตัดสินบอลเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็เลยไม่ได้
แต่ครั้งนี้ไม่ได้รีบอะไรน่าจะทำความสะอาดเลยเนาะ
ทำความสะอาด ครับเนี่ยทำความสะอาดแล้วก็จะดามเสียง
และต้องมี EP สาม เพราะว่าเราถ่ายตอนที่เรากำลังตัดไม่ได้ เพราะแม่ก็ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแม่ไม่ค่อย pro professional ทาทางแบบที่โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้โปรเลยวู้
ไม่ใช่มือโปรเลยเหรอ
มือโปร professional
ยังมีอยู่นี่
คือประเทศไทยอะ professional มันไม่ใช่แบบนี้นะ มันต้องสำเนียงอังกฤษแต่หนูก็ไม่ค่อยได้หรอกหืมคือทุกคนมันจะหนักๆแล้วก็สั่นมือตลอดอะถ้าใครทำครั้งแรกก็น่าจะแบบ ถ้าเปิดปุ๊บคือน่าจะมือหล่นอะหล่นไปเลยอะดีนะตอนหนูจับครั้งแรกอะ
อ่าอ่า วันมาจับเลยจับแล้วถ่ายถ่ายเลยได้ไหมล่ะ
แม่มาแล้วค่ะ คนถ่ายมาแล้ว
โอเค
เอาเก้าอี้ตัวนี้
คุณแม่อะหนูถ่ายอยู่นะแม่ อะ
อ่ะถ่ายอยู่อ่ะถ่ายต่อเลยต่อเนื่องเลย
ถ่ายหนูถ่ายอยู่นะ
อ่ะเชิญค่ะ
โอเค เอบถ่ายถ้าอันเดิมใช่ไหมแบบเดิม
ค่ะ
มันนะทุกคนมันอะ
ทรงเดิมค่ะ
เร็วรอหนูจะถ่ายรอบๆก่อนแล้วกันนะ
นะคะ
อืม
นี่เออเออ
เอาเลยครับ
อืม
ช้าช้าๆให้แนบหนังหัวไปเลยไม่ต้องกลัวพ่อเจ็บหรอก
ประมาณนี้เนาะ
กดอีกกดใส่หนังหัวอีก
นี่คุณพ่อเรามีดูโบเราก็ต้องบุ๊บเข้าไปหน่อยทุกคน
อืมขึ้นอีกขึ้นสูงอีก
ระดับนี้นะคะ
โอ้ประมาณนี้เลยเหรอ
อืม เออนั่นแหละ
ฮะ
จับสองมือก็ได้
แล้วก็
เอาเดี๋ยวพ่อตั้งหัวขึ้นอีก
อุ้ย พ่อดูดิทุกคน ถ้าพ่อ ถ้าพ่อพี่เป็นอย่างนี้ทั้งหัวจะเป็นไงเขาก็เคยเป็นนะเพราะเขาเป็นพระ
รอบๆเลย
ให้เป็นแถวเป็นละเอียดไปค่ะ
แล้วแล้วจะให้ตัดไปทำงานอะไรคะคุณพ่อ
จะไปตัดสินบอลครับ
ที่ไหนนะลืมแล้ว
ที่จังหวัดสุพรรณครับพรุ่งนี้เลยล่ะ
อ๋อ พรุ่งนี้ เลยต้องทีหลังก็น่าจะต้องรีบตัดเหมือนนะ เว้นไว้หนึ่งวันก่อนอะ
อืมต้องตัดแล้วไปเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ช่างมีการจับหูไว้ได้ถูกต้องเลยล่ะ
เงี้ยน
โหโค้ อืม อ่า
เป็นเงี้ยนเป็นรถเลยค่ะทุกคนสุดยอด เสียงนี่ไม่เอาหูเอาหูไว้ไหม
โอ้เอาไว้สิครับ โอ้โห ถ้าไม่เอาหูไว้แย่เลยครับ
แต่ว่าเราก็ยังได้ยินนะ
ช่างก็ใจร้ายเสียเหลือเกินกับลูกค้า
อุ๊ยเดี๋ยว
ขึ้นสูงหน่อยก็ได้ครับ ช่างครับ โอเค
พูดแล้วเหมือนช่างจริงๆเลยนะ
เอ้าก็จะเป็นช่างไม่ใช่เหรอคะ หรือไม่เป็นแล้ว
เป็น เปิดน้ำร้านปั่นไปด้วย
น้ำปั่นก็จะขายช่างตัดผมก็จะเป็นเหรอคะ
โอ้ถ้าเขามาซื้อทั้งสองล้านอะ
ก็ต้องแยก
ให้แม่ให้แม่ทำน้ำปั่นให้
เอา
อืมหันหัวทำไมล่ะ
เกลี้ยงเป็นระเบียบยังคะ
เดี๋ยวถ้าอยู่ๆพ่อหันนะแหว่งไปฟืบ
อืมตรงนั้นพอระดับนั้นค่ะ แล้วก็ไล่ให้เกลี้ยงพอค่ะ ใช่ระวังปลั๊กไฟด้วย
แต่ว่าถ้าจะทำข้างบนนี้ต้องมีแผ่นรอง
อือฮึใช่ค่ะ ต้องใช้อีกเบอร์หนึ่ง
คุณแม่เป็นคนทำ
ข้างบนคุณแม่แต่ง
เดี๋ยวให้
อุ๊ย
เอาให้คุณแม่เก็บก่อนไหมหรือว่าไง
มาคุณแม่เก็บค่ะ
อ่าปิดสวิตช์ครับ
อะเก็บอ่าโอเคค่ะอะคุณแม่ โอเค ทุกคนดูมือดิ เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงทุกคน
ตัวนี้ก็เปิดไม่ไหวก็ใส่เปิดแต่งที่นี่
โอ้โห
วันระวังจับโทรศัพท์รถจับนะ
มือมือยังรู้สึกช้าอยู่เลยทุกคน เหมือนมือชาตลอด แต่ทุกคนล้างมือแบบพี่อะ ถ้ายังไม่ได้เช็ดมืออย่าทำทุกคน เพราะว่าไฟจะช็อตได้ พี่กำลังเช็ดกางเกงอยู่ เช็ดกางเกง
ที่ทำความสะอาดนะไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนใบนะมันคมกว่าไหมแล้วก็ใส่น้ำมัน
มือยังรู้สึกชาอยู่เลยค่ะทุกโอเคทุกคน
เสียงดังแป๊ะ
ดีมาก
ที่ทำความสะอาดเลยเดี๋ยวฉันถอดทำความสะอาดเลย
อ่านี่อะ ดูกันทุกคน มา ดีมากค่ะวันนี้เรา เราเห็น
วัน stop แล้วก็เริ่มใหม่ไหมล่ะ
อ๋อ ใช่ เดี๋ยว EP สามเราเรียก EP สามเราเรียกว่า
อืม
part ใช่ไหม แล้วกลายเป็น EP เนาะโอเคค่ะ EP สามทุกคน บ๊ายบาย